สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้ดาวโจนส์นะคะ คืนนี้นะคะ 10 บนนะคะ วันนี้ให้กันอย่างรวดเร็วนะคะ 28 287 34 นะคะ ทีนี้นะคะ ดาวโจนส์คืนนี้เด่นมากมายก็ 8 กับ 7 นะคะ ฟัน 8 นะคะ 82 83 84 นะคะ กัน 80 นะคะ 72 73 74 กัน 70 นะคะ ตัวนี้ 10 บนนะคะ ตัวนี้เจาะให้ 8 ชุดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ วันนี้ก็ให้เร็วไปเร็ว วันนี้ไปทำธุระก่อนนะคะ นะ น้องแมวเราก็ยังไม่ได้รับมานะคะ พายุเข้านะคะ นะ ก็รีบมาให้แนวทางตัวเลขนะคะก่อนนะคะ ให้แนวทางตัวเลขนะคะ เดี๋ยวไปทำธุระก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนนะคะ บ๊ายบาย